สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับคือเก่าแหละพี่น้องช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งเนาะนี่ เกมซะแล้วครับ S700 ของเราครับ <laughs> วันนี้เราจะมา เคลียร์ครับเคลียร์ประเด็นครับ เคลียร์ประเด็นนะครับ เรื่องคดี จกแล้วไม่จ่ายนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงสภ.แล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปเสียค่าปรับกันนะครับ คดีนี้โหดร้ายครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็รอเจ้าหน้าที่นะครับ รอเจ้าหน้าที่ ชุดสืบมาครับนี่ ผู้ต้องหาครับ <laughs> นั่งหงอยซอกงอกเลยครับ <laughs> พี่น้อง <laughs> วันนี้มายังเกาะฮะมาเคลียร์ยังเกาะ คดียังเกาะ
เคลียร์คดี
จกแล้วไม่จ่ายนะ <laughs> มีเงินบ่มีเงินเสียค่าปรับบ่
คดีจอบหลอย
จอบเลย เงียบเผลอเจอกันวะ โอ้พี่น้องนี่ครับมากับตัวแรกครับ S700 ครับ อยู่ที่สถานี ตำรวจนะครับ คดีนี้ ค่อนข้างที่จะ ร้ายแรงนะครับ คดีอาชญากรรม
จอบหลอย
ร่วมกันอนาจาร ข่มขืนกระทำชำเราหรือเปล่านี่ฮะ สารภาพมา
อย่าเผลอนะอย่าเผลอ
อย่าเผลอนะพี่น้อง เกมจนได้ครับ เกมจนได้
โรงพักนี่เป็นเรื่อง ที่แบบว่า
ช่วงนี้ก็
คุ้นเคย
คือว่าอะไรครับ เข้าโรงพักเป็นว่าเล่นครับ
ทุ
เดี๋ยวก็ไปหาผมแน่เดี๋ยวผมก็มาหาเพิ่นแน่นะครับเนาะธรรมดาครับธรรมดาทีมงานเรา
กพื้นที่
บ่ต้องเสือบครับ ยอมใจครับยอมใจ
บ่แม่นเขาแต่หมองเดียวครับเขาทุกหมอง
โรงพักแถวนี้มันผมเข้าเกือบเบิดแล้วครับ <laughs> ยากครับคดีหลาย <laughs> โอ้ยต่อยแน่ก็บ่ได้เนาะคนเฮาก็ได้โอ้ต่อยแน่ก็แจ้งตำรวจเว้ย
แม่นเรามา
บ่แม่นเราบ่อยู่
คุณครูตัวนี้
ธรรมดาครับ นี่ เขาก็
ร้อยก็หาคุณครูอยู่นี่ว่า
รอไปก่อนเนาะช่วงนี้ เพราะว่า เจ้าหน้าที่ยังบ่ทันมาครับ โอ้ <laughs> ง้อยเลยครับนี่ <laughs> ง้อยเลยนะเลี้ยงเพิ่นครับย่าน ไป
เขาบ่ทันกินแต่เช้าอยู่ครับ
กวดคุกเลยไปกวดคุกเลยไป บ่ต้องรีรอดอกเดี๋ยวฝากขังไว้จัก
เขาก็บ่ทันได้กินอยู่นี่
4-5 มื้อฝากขังไว้บ่เป็นหยัง โอ้ นั่งช่องนก <laughs>
ให้เฮากินข้าวแหน่ก่อนก็บ่ได้เว้ย
แย่เลยเนาะ บ่ผ่าน เบิดโรงพักก็มีเฮาอยู่2คนนี่แหละวะนี่เบิ่งทรง ขี่รถคันใหญ่เข้ามาครับเพิ่นก็แนมเนาะเพิ่นก็สิว่าโอ้คดีนี้ ใหญ่เติบครับ <laughs> หัววะ มาดูขนาดวะโรงพัก ธรรมดาครับ อาชีพเรา ก็ ทุกคนประกอบอาชีพนี้ต้องเจอกันทุกคนนะครับ ต้องเจอกันทุกคนนะครับนะ
บ่มาโรงพัก เพิ่นก็ไปหา
นี่กันบ่มาโรงพักเพิ่นก็ไปหาเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเนาะ มาเข้าแถว
แต่เมื่อวานบ่มาเพิ่นก็ยังไปหาฮอดบ่อเนาะ กลับบ้าน
กลับบ้านไปยัง
คดีหลุดพ้นแล้ว
คดีหลุดพ้นครับ <laughs> เขาบอกว่า <laughs> คุกเต็มครับว่าหั่น <laughs> ว่าหั่นเขาไปคุยมาแล้วเนาะครับเนาะก็ตอนไปคุยกับเจ้าหน้าที่เฮาก็ถ่ายบ่ได้เด้อพี่น้อง ถ่ายบ่ได้ ต้องทำใจครับ เพราะว่า เฮาก็นำเสนอได้แค่เท่าที่ นำเสนอได้เนาะ FC เนาะ โดยนำเสนอบ่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ อ่ะ นี่ก็
เราไปแก้หลายรอบแล้วมันว่าจังได
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราสิเดินทางกลับครับ ไป กลับบ้านครับ กลับบ้าน จบกันครับ คดีนี้ เคลียร์แล้วเรียบร้อย จกแล้วไม่จ่ายครับ <laughs> ค่าปรับ 500 ครับ FC <laughs> ค่าปรับ 500 บ่มีหยังหลายครับ ไป กะอย่าหาทำนะครับ อย่าหาทำ บ่เซียนอย่าเลียนแบบครับพี่น้อง
ต้องบอกว่าเบิ่งบ่เป็น บ่เป็น เบิ่งมันเฮ็ดแบบใด
ทุกมื้อนี้ก็ โอ้ย ยากครับ ลูกท่านหลานเธอ หลายอย่างครับ FC ต้องเฮ็ดหยังก็ต้องระมัดระวังครับ ระมัดระวัง สุ่มสี่สุ่มห้าบ่ได้เด้พี่น้อง สุ่มสี่สุ่มห้าก็ได้เวียกได้งานเลยแหล้ว GPS ก็ฮ้องแล้วนี่ นี่เราก็สิเดินทางไปแลนดินต่อนะครับเนาะ มื้อนี้ ไป แม่ง แต่ไฟต่ำอะ ติดหัวปะวะ ติดวะเนาะ
ขึ้นพอดีเด้
ฮะ
ขึ้นดินปูนพอดีเด้
บ่ติดหรอก มาเลาะโรงพักครับมื้อนี้ โอ้
ข้าวขาดเบิด
แต่ไฟคือต่ำเนาะ
โอ้ย ขาดแล้ว
ห่าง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  ห่าง ห่างคือขาด
หางหาง หางน่ะติด
เสียเวลาครับไปอีก2 ชั่วโมงครับ FC โอ้แย่ขนาดวะ ต้องเสียค่าปรับเด้อนี่ ตำรวจนะต้องเสียค่าปรับ
อยู่นั่นไก่ป่าหลายขนาดวะ ทางลงบ่อไหม
เออ เขาเลี้ยงเด้
เออ
จำไว้เด้อ FC เด้อคันจกแล้วก็ต้องจ่ายเขาเจ้าครับคันจกแล้วบ่จ่ายนี่มันสิเป็นคือนี่ครับลูกน้องผมนี่
ปลาไม้สิมาเอา
<laughs> คดี ค่อนข้างที่จะ <laughs> รุนแรงครับ <laughs> โอ้ สาวสาวสาว
หมาลูกตับ
สาว
โอ้
เอา แย่อยู่จังซี่ ก็ นั่นแหละครับคลิปนี้ก็ จักสิว่าจั่งใดเนาะ FC เพราะว่า เพิ่นเอิ้นมาเฮาก็ต้องมาครับตามประเพณีครับ คันบ่มา ก็สิว่า เฮาบ่บริสุทธิ์อีกเฮาต้องมา แสดงตัวเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ แต่อย่าไปเซ็นรับสารภาพเด้อติดคุกเด้อพี่น้อง <laughs> ติดคุกเด้อ <laughs> โอ้ ว่าหันผมบอกกันไปกวดคุกแล้วว่าคุกเต็มมันก็เลยออกมาขึ้นครับ
บ่ได้เซ็นบ่ได้เซ็น
โอ้บ่ได้เซ็นบ่โอ้คันเซ็นนะเรียบร้อยเลยเนาะ
เออ
โอ้คันเซ็นก็ขังร่วมแล้วครับพี่น้อง
จก จกกระจกให้มันแล้ว
เออ
อย่าไปจกแบบข้างๆข้างๆเขาเฮ็ดหยังบ่ได้
นั่นแหละ คันว่าคันได้ลงมือจกได้ลงอันนี้แล้วก็เอาให้มันแล้วครับ
จกจกให้มันแล้ว จกบ่แล้วเขาก็นำจับเอาเนาะเฮ็ดจกงานเขาบ่แล้วเนาะ
นั่นแหล้ว เหตุการณ์มาแล้วก็แจ้งตำรวจตัว บอกแล้วได้เสียต่อย500ห้ามันนี่ ผมไปยังครับ <laughs> โอ้ย บอกก็อยากหัว ก็เป็นกลายเป็นธรรมชาติไปแล้วเนาะ FC เนาะเรื่องพวกนี้เนาะอย่าไปหาซีเรียสครับ ธรรมดาธรรมดาสไตล์ผมเนาะครับเนาะ
มีแต่พวกผมนี่แหละขึ้นโรงพัก
มีสาระแน่อะไรสาระแน่ก็
สมอง
ปะปนกันไปครับ เพราะว่าช่องเราเป็นช่องที่5ครับ เอ้า บ่อยากว่าไรอย่าห่างดอก FC เดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อว่าเราจะไปขึ้นโรงพักใดครับ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ